สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมารีวิวบอน ดาดด่างนะครับ พอดี สั่งน้องเขาส่งมาครับ น้องที่รู้จัก พอดีเขาก็ ส่งมาหนึ่งต้นนะครับ ของนายเดชณรงค์เรือนนาคครับ อยู่ที่สันกำแพงเชียงใหม่นะครับ ก็ สั่งมาหนึ่งต้นนะครับ น้องเขาก็จะดีนะครับมาให้หนึ่งต้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เขาแพ็คยังไงดูการแพ็คครับ ใส่ตะกร้าสองอันนะครับ แล้วก็ล็อกอย่างดีเลย แล้วก็ใส่กระดาษ ข้างในใส่คล้ายๆใยเหมือนนุ่นเลยครับ แบบคุณภาพในการห่อ ดีมากครับ ถึงลูกค้าปลอดภัยครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับ จะรีวิวให้ดูครับ พอดีสั่งไว้เป็นแม่พันธุ์หนึ่งต้นครับ ก็ราคาเท่าไหร่ ถามน้องเขาดูแล้วเผื่อใครสนใจบอนดาดด่างครับ ติดต่อทางเฟซน้องเดชณรงค์ครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อทางเฟซน้องเขาแล้วเขาไม่เยอะครับ ราคาก็คุยกันครับนี่ผมก็รีวิวให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวแกะดูครับข้างในเป็นแบบไหนครับ อ้าวโอเคนะครับ วันนี้ ผมก็จะรีวิวนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะแกะเลยนะครับ แม่พันธุ์นะครับ แม่ได้ต้นไม้ด้วยได้กระถางด้วยนะครับ ได้ตะกร้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูข้างในนะครับ เดี๋ยวใครจะแพ็คนี้ดูนะครับไอ้เปิดแล้วครับ นี่นะครับ บอนดาดด่าง โอ้นี่เป็นนุ่นเลยโอ้นี่มาก ทำแบบสุดยอดมากครับ โอ้โห ดูจะแกะเอาไง โอ้ล็อกด้านล่างเนี่ย เป็นไม้หายากนะ ออกมาแล้วโอ้นี่นุ่นครับ นุ่นเต็มเลย คล้ายๆใยสังเคราะห์ โอ้โหน้องเขา รัดกุมมาก ดูใช่ไหมพันธุ์ของเรา เป็นไงบ้างโอ้โห ข้างล่างเหรอโอ้ข้างล่างนะ โอ้โหแน่นมาก โอ้โห สุดยอด แห่งการ แพ็ค โอ้เรียบร้อยครับ มาแล้วบอนดาดด่างแล้วครับสวยงามครับตามท้องเรื่อง นี่ครับ น้องแบ่งปันมาให้ก็ขอบคุณน้องเขามากครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ นี่ดูการค่าดูการห่อแบบรัดกุมมาก โอเคนะครับช่วงนี้เราก็แกะเรียบร้อยครับแล้วก็ได้บอนดาดด่างมาครับ แล้วก็เอาที่หุ้มออกตอนนี้ก็มีแต่ อะไรนะหยาบมะพร้าวหยาบมะพร้าวที่เป็น มะพร้าวสับออกครับ เดี๋ยวจะรดน้ำนะครับพอดีน้องเขาบอกว่าให้รดน้ำ สามวันรดครั้งนึงก็ได้ครับ ก็สวยงามครับ ก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับอีกรอบครับ ก็สวยงามครับบอนดาดด่าง แพ็คตะกร้าค่อนข้างดีมากครับ สุดยอดนะครับการแพ็ค โอเคครับดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวางไว้กระถางที่รองรับนะครับที่เราจะปลูกนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็จะบอนดาดด่างมาไว้ตรงที่ กระถางที่ทำไว้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยว รดน้ำไว้สัก สองสามวันค่อยแกะและปลูกตรงพื้นนี้ครับตรงกระถางนี้ ก็เตรียมพร้อมมาแล้วครับ นี่สวยงามครับเดี๋ยวรดน้ำนะครับ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน น้องบอกให้ออกก่อนครับ แต่มันก็ชื้นอยู่เนาะ สามวันมันชื้นอยู่ครับ รอจากน้องเขามาสองสามวัน เอ้ยสวยงามครับ เดี๋ยวรดน้ำครับ อ่ะโอเคนะครับสวยงามแล้วรอ ตอนโตครับแม่พันธุ์ก็ดูทุกเช้าเย็นครับ ก็มีความสุขเลยครับดูต้นไม้ ตอนนี้ก็ รีวิวเรียบร้อยแล้วก็นำบอนดาดด่างมาปลูกไว้แล้วครับไว้ข้างบ้านนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ทำคลิปสั้นๆนะเผื่อใครสนใจนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับบอนดาดด่าง ก็ทำคลิปทุกรูปแบบครับที่เราชอบครับก็ทำทั้งรถเก่าวิ่ง รถจักรยานท่องเที่ยวครับ ตอนนี้มาสนใจธรรมชาติครับแต่ผมก็สนใจมานานครับบอนดาดด่าง โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ